สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะไปข้างนอกเพราะว่ามิกะกลับบ้านมานะคะวันนี้ <laughs> วันหยุด วันนี้เป็นวันศุกร์เนาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะก็จะกลับไปทำงานคืนนะคะ ก็เลยได้มาบ้านเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปแปะไว้หน้าบ้านนะเพราะว่า DHL จะมาส่งของนะ ลังทุเรียนนะคะเพื่อนๆหมิวสั่งมาจากร้านข้าวหอมนะคะก็คือมีพี่ลูกค้าที่แกสั่งของจากหมิวนั่นแหละแกว่าเนี่ยหมิวจะเอาทุเรียนไหม หมิวก็กลัวนะคะเพราะว่าเคยสั่งมาแล้วรอบแรกตอนนั้นอะไม่ใช่ร้านนี้นะคะอีกร้านหนึ่งอะ บอกว่าเปรี้ยวนะคะแล้วกินไม่ได้ก็คือเอาทิ้งเลย อันนี้เป็นทุเรียนที่หมิวกินปีนี้อันนี้กล่องที่6แล้วนะคะ <laughs> รอบแรกสั่งมา2กล่องกินไม่ได้มันเละ แล้วรอบที่2ก็สั่งมาจากร้านพี่แม็กนะคะจองอันนี้ก็สั่งมา โอ้โหกลิ่นแรงมาก นี่ก็จะมีน้ำเป็นขวดแบบนี้นะคะ เนี่ย ทุเรียน มันอาจจะมีเขียวช้ำนิดนึงเนาะแต่ก็ไม่เป็นไร กล่องละ25นะคะ ค่าส่งก็น่าจะ15แล้วเปล่า15หรือ20นี่แหละนี่นะคะ หุยหอมมากเลย นี่ หมิวกินตอนที่ไปสั่งกับพี่แม็กเนาะ2กล่องนะคะแบบนี้นะประมาณ26ยูโรนิดๆนะเกือบ27นะคะก็กินคนเดียวนะคะหมดเลย <laughs> รอบแรกสั่งมากินไม่ได้เอาทิ้งอันนี้ก็ยังโอเคอยู่ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะเดี๋ยวก็จะเอาไว้ให้มิกะ1กล่องนะคะนี่แบบขึ้น อะไรอะ มันช้ำนิดนึงนะไม่เป็นไร บรรยากาศหลังบ้านนะคะ ตอนนี้กำลังจะไปส่งของนะคะเพื่อนๆนี่ ไม่มีรถไปนะคะมันก็ต้องแบกไปแบบนี้เดินไปเมื่อวานนะประมาณ3รอบนะคะแล้วก็มีกระเป๋าด้วยนะคะ นี่อุ้ยนี่เห็นไหมอันนี้ประมาณ3ลังอยู่ในกระเป๋า นี่เดี๋ยวเราจะเดินไปส่งของนะ นี่บรรยากาศวันนี้แดดดีมากเลยอะ แดดดี ตอนนี้มาส่งของเสร็จแล้วค่ะนั่งกินไอติม <laughs> กินเสร็จจะกลับบ้านอะ <laughs> ชิมทุเรียน <laughs> อร่อยไหม องโกเปรียว
Ei se huono.
อร่อย อันนี้เละแล้ว
ครับ
นุ่ม
Vähän se vähän alkoholi.
<laughs> ไม่กล้ากิน ซื้อป่ะ ที่นั่นเป็นอะไรกะ
Vähän.
เม็กซี่
Mä en tiedä, kuinka monta päivää on ollut paketti.
<laughs> ไม่กล้ากินแบบกลัวนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูของเขาเนาะเขาบอกว่าที่เนี่ยเผ็ดมากเลยเดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูนะคะมิกาเอาไหน
Kyllä minä katson ensin juominen vaan mitä juo.
And I know you would say I gave up way too soon.
ตอนนี้นะคะก็ให้มิกะสั่งไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามิวนะคะ สั่งอะไรมาบ้างนะคะเพื่อนๆ รอกินเขาบอกว่าที่เนี่ยเผ็ดมากเขามี challenge ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันเนาะตอนนี้นั่งรอนะคะ
Sometimes I say that I want you back, but I don't know if I do. Sometimes I think about the good days we had, but there were bad days too. And I know love is like the phases of the moon. Mm-hmm. And I know you would say I gave up way too soon. Mm-mm. So it's gone, it's gone. Now we both
เผ็ดอันเนี้ย
Enjoy the memory. Oh, that's La la, that's la la la.
เผ็ดมากเลยอะ กินไปคนละ2 ชิ้น มิกะบะโหเหงื่อแตกเลย
มาก
ตอนนี้เผ็ดมากเลยนะคะหมิวกินไปประมาณ 3-4 ชิ้นนะคะโอ้โห มิกะตอนนี้แบบโอ้เหงื่อแตกเลยนะไม่ได้กินเผ็ดนานอะ เหลืออีก1 ชิ้นนะคะให้สามีจัดการ ไม่ไหวเหงื่อแตก มาเริ่มมากินด้วยกัน มิกะเหงื่อแตกแล้วนะคะ <laughs> น้ำมูกไหลแล้ว ร้านดอกไม้นะคะ ตอนนี้เดิน กลับแล้วนะคะมิวกับสามีเนาะจอดรถไว้ ร้านอาเซียนิกนะ เราก็จะไปร้านไทยด้วย ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะคะ บรรยากาศหนาวนิดนึงนะ หนาว ถ้าเดินไปฝั่งนู้นก็จะเป็นเหมือน ที่นั่งดื่มเบียร์พวกมีเรือพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้มาร้านไทยนะคะ มิกาตามอน
Kukka.
น้ำยานางแกง ของหมดแล้ว เออเลยปะเลย
And I know you would say I gave up way too soon. Mm-mm.
อันนี้ซอสเผ็ดเกาหลี ออนโกตนะ
Mm.
อันนี้เป็นผักนะคะ นี่กะอันนี้เปรี้ยว
Ah. Mä en syö koskaan.
เมคซุปไหม ตอนนี้กำลังกลับบ้านแล้วนะคะมิวแวะมาซื้อรองเท้านะคะเพราะว่าวันจันทร์จะฝึกงานแล้วนะคะเพื่อนๆก็เลย มาหาซื้อรองเท้าไปใส่เวลาเดินทำงานอะไรเงี้ยนะ จะไปเติมน้ำมันก่อน ตอนนี้อิ่มมากเลย <laughs> ปากยังเผ็ดอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ จะกลับไปงีบก่อนสักแป๊บหนึ่งนะ
And I know.
ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคะ นี่ก็คือรองเท้าไปได้มานะ คือจะใส่ไปทำงานนะคะ นี่ 50 ยูโร ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะคะ ตรงเนี้ย เลือกมากว่าจะได้ นี่ ก็ไปร้านไทยก็ได้พวกลูกชิ้นอะไรเงี้ยหมิวไปดูทุเรียนมาเนาะ มันมีแต่แบบยังไม่ปอกอะ่ะ เป็นลูกอะ่ะหมิวปอกไม่เป็นก็เลย ไม่ได้เอามา อยากได้แบบเป็นกล่อง อันนี้เป็นปลานะคะเพื่อนๆค่ะหมิวส่งมาจากไทยเนาะ คือเอามาได้แค่4ตัวนะคะ เป็นปลาที่มันเต้นได้อะปลาดิ้นได้นะคะ เนี่ย ว่าข้างในมันมีแบตมันส่งมาไม่ได้นะคะ ก็เลยได้มาแค่4ตัว จะเอาไปให้น้องสาวมิกะนะคะ ให้แมว เพราะว่าที่บ้านเขามีแมวเนาะ จะเอาไปให้แมวเล่น เนี่ย ตอนนี้ดิ้นแล้วนะคะ <laughs> เขามีที่ชาร์จให้นะ ให้แมวให้ลูกอะไรเงี้ยให้หมานะคะ ตอนแรกมีว่าจะเอามาขาย เอ้าน็อก <laughs> น็อก ที่มีที่ปิดข้างใน ปิดแล้วนี่ เอ้า ตอนนี้นะคะ ก็กำลังแพ็คของเนาะ ก็จะเป็นพวกของแห้งมันก็จะแพ็คก่อนนะคะ แต่ถ้าเป็นพวกแมลงพวกอะไรเงี้ยก็จะแพ็ควันจันทร์นะคะ ส่งเนาะ อันนั้นก็จะเป็นปลาร้านะคะ ปลาร้าปลากระดีนะคะ จะให้ดู อันนี้ก็คือ1โลนะคะเพื่อนๆ ปลาร้าปลากระดี โลละ23 ยูโร จะบอกว่าอร่อยมาก แซ่บมากเวอร์ นี่มีเอามาปลาร้าปลากระดีกับปลาสร้อยนะคะ ที่เอามาขาย บรรยากาศหลังบ้านนะคะ ตอนนี้ <laughs> อันนี้ยังไม่ได้เอาไปทิ้งขยะเลย เดี๋ยวจะให้ดูนี่ มันโตแล้วนะคะ โตเร็วมาก รูปแบบราบาเบอรี่นะคะ นี่ดอกไม้ วันนั้นที่มิวถ่ายวิดีโอเนาะ มันมีแค่เล็กนิดเดียวนะคะ ตอนนี้ก็โอ้โห แบบบานสะพรั่งเลย เดี๋ยวจะพาไปดูมะยมฝรั่ง นี่ปีนี้จะได้กิน ไหมปีที่แล้ว ไม่ได้กินเลย ปีที่แล้วมันเสียเนาะไอ้เขาเรียกอะไรมันเน่าอ่ะ นี่นะคะ เชอรี่ก็ออกดอกแล้วจ้า เชอรี่ ออกดอกสวยงาม ตามท้องเรื่อง ออกดอกแล้ว มีกะกลับมาบ้านก็เห็นไหม ถูเอ้ยก็เรียกขัดแว็กรถ เอาไปทิ้งถังขยะนะคะ
Sometimes I say that I want you back, but I don't know if I do.